คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้นะฮะท่านผู้ชม <coughs> เอ้ยต้องบอกได้เลยว่าเมื่อวานนะครับผมผมลืมทำสูตรคนดูนะผมวันนี้ก็ <laughs> เดี๋ยวขอเช็ค bet ก่อนเลยละกันนะครับผมเนาะเป็น bet เดียวนะครับผมแต่เสียวทั้งเกมแน่นอนนะครับผมเมื่อวานลืมจริงนะครับผมเอ่ออ่าตอนดึกๆนะครับผม ไม่แน่ใจนะตอนนั้นไฟดับเออน่าจะไฟดับใช่ไฟดับไอ้เหี้ยลืมไปเลยไฟดับ เออเลยไม่ได้ทำเลยลืมไปเลยนะครับผมโอเค bet นี้ขอ warm bet ไปก่อน bet สิบห้านะครับผมเดี๋ยว อ่าวันนี้นะครับผมตอนเย็นๆเดี๋ยวเราทำสูตรคนดูให้ดูเลยละกันนะครับผมเนาะเออชดเชยนะฮะ <laughs> ใครที่อยากให้ผมเล่นสูตรไหนนะฮะคอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปมาได้นะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นผมลงให้ดูเลยนะโอเคตอนนี้ก็ค่าแกนประมาณหกแสนเออต้องบอกได้เลยวันนี้นะฮะ ลองเล่นดูแลตั้งแต่เช้านะครับผมลองกดดูแบบ งมๆอ่าแบบ กดมั่วๆไปดูนะครับผมโอ้โห bet ต่ำไม่ได้เลยนะผมเดี๋ยว อ่าเนี่ยเดี๋ยวผมมีกดให้ดูนะครับผมเนาะเออ เอ้ยไม่กดให้ดูดีกว่าไป bet เดียวดีกว่าเสี่ยวทั้งเกมนะครับผม <laughs> เล่น bet เดียวดีกว่าเสี่ยวทั้งเกมดีนะครับผมเออ ได้ไม่ได้ก็ให้โทษ bet นี้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่า ว่าจะกดให้ดูเลยนะครับผมเนาะ bet ต่ำๆนะฮะไม่มาจริงนะครับผมรอบนี้ไป bet กลางๆ bet เดียวก่อนนะครับผม bet สิบห้านะครับผมเนาะโอเคตามนี้ละกันนะครับผม <laughs> ไม่แนะนำให้ทำตามนะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมท่านผู้ชม ใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ไปแบบ bet สิบห้านะครับผมเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่เวลาประมาณเก้าโมงสิบโมงแล้วผมโอ้โหขวานมาสวย โอเค อุ้ยได้ฟรีโอ้โหมาเป็นกองครับผมห้าสิบ big win ไปช็อตนี้นะครับผม สวยอุ้ยมาไวว่ะ โอ้ยเพิ่งกดไปแค่สองนาทีเองนะครับผมเนาะเออมาไว เกมไวว่ะเอาว่ะเอาเรื่องนะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้ก็สองนาทีกว่าๆเองนะครับผมเนาะโอเค หนทางอีกยาวไกลนะครับผมเนาะ ผมจะเล่นประมาณสิบห้านาทีแต่ละเกมขึ้นนะผมจะได้รู้นะฮะอ่ากด ถ้าผู้ชมน่าจะกดแบบ มันนานอยู่แล้วเนาะถ้าถ้าผู้ชมเล่นนะครับผมเนาะเออมันคงจะนานแหละ แล้วผมก็ ก็คงจะเล่นนานให้ดูแหละเนาะว่ามันดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ <laughs> ดีก็ว่าไปตามดีไม่ดีก็ว่าไปตามไม่ดีนะครับผมเออเสียก็ว่าไปตามเสียนั่นแหละเนาะ หลายๆเกมเลย ตอนนี้ช่วงเวลา สิบโมงกว่า เก้าโมง สิบโมงกว่านะครับผม เป็นสิบห้ารัวๆยับๆนะครับผม <laughs> อุ้ยโล่ลงมาอีกแล้วท่านผู้ชม สวยครับผม โอเค มา ได้ได้ได้ แบบนี้ก็ยังดีหน่อย สวยฮะ อุ้ยมาอีกว่ะ free spin ด้วยมา โอเค วันนี้ free spin ค่อนข้างยากนะผม ยากมากจริงๆ อ่า เพิ่งได้รอบนี้เป็นรอบที่สองเองมั้งนะครับผม วันนี้เล่นยากอยู่นะ combo สามอ่ะ ง่ายครับผม แต่ combo สี่ free spin อ่ะ ยาก ยากมากจริงๆ เดี๋ยวดู เดี๋ยวมันมีให้เห็นอีกแหละเนาะ <laughs> ไปแบบ no turbo นะครับผมกดอีกเดบดาแบบยับยับนะครับผม ได้ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วว่าวันนี้นะครับผมเปิดประเดิมหัวเกมเริ่มเกมมาแบบนี้ ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม โอเคร้อยห้าสิบ บอกมาร้อยแปดสิบห้าเป็น โอ้สามร้อยกว่าโอ้ยมา สี่นาทีสามร้อยกว่า อุ้ยเกือบสี่ร้อยสี่ร้อยเนี่ยใช่ปะ โอ้ยยังสามร้อยอยู่ว่ะ เออ โอเคไม่เกลือนะผม free spin รอบนี้ไม่ไม่เกลือสักเท่าไหร่เนาะ ฝนตกอีกแล้ว <laughs> ฝนตกอีกแล้ว กูต้องมาลุ้นเสียงว่าเออไฟจะดับหรือเปล่าเออ <laughs> ฝนตกอีกแล้วเย็ดเข้นะครับผมโอเค ไปต่อนะจ๊ะน้องๆ ค่าแกนหมื่นแปดหกหมื่นแปด เมื่อไหร่แม่งค่าแกนมันจะขึ้นเป็นหลักแสนหลักล้านวะ ช่วงที่ค่าแกนขึ้นหลักล้านนะผมมูไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผม แม่งมาดีดูเหมือนจะไม่เกี่ยวนะแต่ก็เกี่ยวอยู่นะครับผมเออ โบนัสออกทีนี่โอ้โหสองสามรอบ ต่อการอัดหนึ่งทีนะครับผมเนาะใครที่ดูติดตามช่องผมมานานนะครับผมก็น่าจะรู้นะฮะ เออ โอเค ไปนะครับผมท่านผู้ชมเอ้ย สามหมื่นห้า เฮ้ยสามร้อยห้าสิบ สามหมื่นห้าที่ไหนล่ะเออ เห็นจุดนะครับผม <laughs> เห็นเลขศูนย์ข้างหลังนะครับผมเนาะโอเค โอเคมาสวย free spin สามเอ้ยไม่ใช่ free spin สาม combo สาม combo สี่ไม่มาเห็นปะ เออมันเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เช้าแล้วฮะ แบบจะได้จะได้หลายรอบมากนะครับผมแต่ก็กลับไม่ได้นะครับผม แบบธรรมดายาวๆยับยับ กำไรร้อยหนึ่งทั้งวันแล้ววะ ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วผมช่วงนี้ ขอหน่อยแล้วกันนะครับผม <laughs> ตื่นมายังไม่ได้กินข้าวเลยนะผมเดี๋ยวขอเล่นเกมนี้เสร็จก่อนนะผมเนาะเดี๋ยวไปหาข้าวกินนะครับผม เดี๋ยวกลับมาใหม่อีกครั้งนะครับผมเออ กลับมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมื้อที่เราจะเคี้ยวทุบและข้าวหม้อแกง ร้องเฮียอะไรกูเนี่ยเออ ร้องไม่เป็นก็ยังจะร้องนะครับผมแก ก็เฮฮากันไปนะครับผม เล่นแล้วอย่าเครียดนะครับผมแต่ถ้าดูดเกินนี่ก็เครียดเหมือนกันนะครับผมเนาะ ถ้าดูดผมเกินนี่ก็เครียดเหมือนกันนะฮะ เอาไว้ประมาณสักประมาณหัวค่ำนะครับผมสูตรคนดูประมาณตอนเย็นๆตอนหัวค่ำเลยแล้วแต่อารมณ์จะเล่นนะฮะ เออเดี๋ยวดูเลยละกันนะครับผมเมื่อวานก็ตั้งใจว่าจะ เล่นประมาณหัวค่ำนะผมฝนตกไฟดับนะครับผมเนาะเลยลืมไปซะ จริงๆดับไม่นานหรอกครับผมเนาะเลยลืมไปฮะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะเดี๋ยวจัดให้ดูเลยวันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะครับผม ไม่พลาดแน่นอนจากใจ <laughs> จากใจโจ๊กหมูนะครับผมโอเค ก็ใครที่จะคอมเมนต์สูตรนะครับผมเนาะคอมเมนต์สูตรวิธีการกด bet มาด้วยนะโอ้โหมา สี่เอ้ยร้อยสี่สิบเกือบ big win big win ไหม combo ไม่ลงมานะครับผมโอ้โห ได้สิงโตมาสี่ตัวได้โล่อีกห้าตัวนะผมร้อยสี่สิบ โอ้โห ถ้า combo มาต่ออีกอีกทีนึงเนาะ ก็น่าจะได้อ่า big win นะครับผมโอ้เสียดายมันไม่มานะฮะบ่เป็นหยังดอกค่ะขวานมาแถวหนึ่งไหมไม่มา <laughs> เอ้ยยากจังวะโอเค ได้มาโอ้โหสามเท่าของทุนแล้วนะท่านผู้ชมนะ เอาว่ะ ไปแบบเทอร์โบไปนะครับผมเนาะ เย็ดโด อุ้ยไม่ได้ว่ะ ว่าแล้ว <laughs> ปีไลไม่เป็นใจเลยท่านผู้ชมเฮ้ยต้นเกมเล่นได้อยู่นะผมผมกังวลว่าหลังแปดนาทีตอนนี้หลังแปดนาทีเก้านาทีไปนะมันจะดูดนะครับผมท่านผู้ชม นี่นะฮะตอนนี้ก็เล่นไปประมาณเก้านาทีนะครับผมแปดนาทีเก้านาทีนะฮะ เพราะผมอ่าตอนเล่นทุกครั้งนะผมจับเวลาดูทุกครั้งนะผมจับเวลา ว่าเออ ช็อตนี้เข้าเข้าเออเวลานี้เข้าเวลานี้ดูดเออประมาณนี้แหละแต่ผมกังวลนะว่าเก้านาทีต่อจากนี้ไปนะผมหลังเก้านาที ไม่จะดูดกูหรือเปล่าวะเออหนทางอีกยาวไกลนะผมเล่นประมาณห้าสิบห้านาทีขึ้นนะผมถึงจะรู้นะตัดสินใจได้นะผมเนาะ เออ ลองดูว่าหลังสิบห้า นาทีจะบวกได้ไหม หลังเก้าจะบวกได้ไหมนะครับผม ลองพิจารณากันดูนะครับผมเนาะ เล่นต้องมีแบบแผนนะไม่ใช่กดมั่วๆนะครับผมเออกดมั่วๆแบบมวยตัวก็บางทีมันก็ได้แหละนะครับผมแต่เราแบบเออมันสุ่มโอ้ย มา วิหลังเก้านาทีเอาว่ะมา ตอนนี้ลุ้นหลังหลังสิบ สิบเอ็ดสิบสองนาทีนะครับผม โอเค เฮ้ยเอางี้ดีกว่าลุ้นหลังโบนัสดีกว่าเย็ดเข้โบนัสได้แหละตัวสำคัญเลยนะครับผมหลังโบนัสนี่ไม่ค่อยออกนะครับผม ได้ฟันเบ็ดแรกไป โอ้ตะคุบกลับว่ะ หลังโบนัสนี่ผมไม่ชอบออกเลยผมชอบเกลือมากนะครับผมท่านผู้ชม เออ เดี๋ยวดูเลยละกันนะครับผม โล่มาว่ะโห เคบอเป็นอย่างครับผม โหโล่มาสองอันดาบได้ดาบเดียวโอเคถือว่าสวยอยู่ โหยบวกมาหกร้อย หกร้อยสี่สิบ เนี่ยแหละ ประเด็นคือหลังโบนัสนี่แหละ ลองดูนะครับผมเนาะ สิบนาทีครึ่งโอเค จัดไปอย่าให้เสียนะครับผม เบ็ดสิบห้าต่อกันยาวๆนะผม จะเห็นได้ว่าผมไม่ได้ไม่ได้รีบกดนะท่านผู้ชม ผมไม่ได้รีบกดนะครับผมเนาะ เออจะกดแบบช้าๆแบบเออรอ cooldown แป๊บหนึ่งนะผม <laughs> เหมือนมี cooldown นะผมจริงๆไม่มีหรอกนะฮะจริงๆปุ่มมันขึ้นให้กดตั้งนานแล้ว ก็ แบบขอหน่อย โอเค ไปแบบเทอร์โบว่ะเห็นปะท่านผู้ชม มันไม่ค่อยออกแล้วผมตั้งแต่โบนัสเข้านะฮะ <coughs> โอ้ยขวานเสียดายวะ ปึ๊บไป ขวานมาไหมโลมาเปล่าไม่มา จะขวานอย่างเดียวเลยเว้ยโลดิเออ โอเคโอ้โห มาโอ้โห เกือบไม่ได้เย็ดเค โอเค อุ้ยพอได้ว่ะพอได้ว่ะเอาว่ะ อ่าหลังสิบเอ็ดนาทีได้นะครับผมต่อไปหลังสิบสองนาทีนะผมจะได้ไหม เดี๋ยวรอบนี้ไป auto แบบ no turbo นะครับผม ลองสลับสับเปลี่ยนวิธีการกดเข้าไปนะครับผมท่านผู้ชม ไม่มีสูตรอะไรตายตัวนะครับผม มันจะมาก็มานะผม มันจะไปก็ไปแน่นอนนะครับผม เออ เอาเทอร์โบออกเนาะ ไปแบบ no turbo นะครับผม กดมือนั่นแหละเฟี้ยวดี เมื่อกี้เกือบไม่รอดนะผม โอเคมาสวย หกร้อยเหมือนเดิม กลับมาหกร้อยเหมือนเดิม เมื่อกี้ก็เกือบไม่รอดอะ ไม่เชื่อแม่งดูดไปเลยนะผม เสียดายมาก ไป <coughs> โอ้ยสะอึกอีกแล้ว ไม่ได้แดกข้าวอย่างงี้นะผม <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมมือ โอ้ยมาหน่อยโว้ย มาละฮะโดนดูดแล้วนะครับผม เบ็ดที่สามที่โดนดูด โอ้ย ไม่มาว่ะ เบ็ดที่สี่ไป เอ้ย มาอยู่สี่ตัว โอเค ขวานมาสามตัว ได้ได้โอ้นักรบมาอีกสามตัว สามคนสามอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ย สะอึก ขอโทษ เล่นจนสะอึกอ่ะ มีที่ไหนแล้วผมมูตอนนี้ อ๋อ กินน้ำก่อน เป็นอะไรอีกวะเนี่ย เป็นโควิดปะเนี่ย สะอึกเนี่ยฮะ โอ้ย โบนัสเกือบเข้าอีกรอบ โถ่เอ้ย ท่านผู้ชม เอาแล้วว่ะ แม่งหายไปร้อยกว่าแล้วนะฮะ ท่านผู้ชมนะ <coughs> ไป ออกแบบออโต้นะครับผม โอ้ได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ย โอเคลด bet ไป ขอ bet bet สิบสองก่อนนะฮะ โอ้ย กูสะอึกก็ไม่หายเว้ย <laughs> เฮ้ย เป็นอะไรกันเนี่ย โอ้ย มาเป็นตอนอัดคลิปอีกเย็ดเข้ เอา เอาเข้าไปนะครับผม สะอึกไป สะอึกโชค สะอึกลาภหรือเปล่า มา อุ้ยขวาน มันจะฮึบจึ๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โห ไม่มา ตอนนี้เล่นไปประมาณสิบห้านาทีนะครับผม เอาว่าหลังสิบห้า โอ้ตั้งแต่ผมสังเกตมาเป็นประมาณหลังสิบสอง สิบสามนาทีนะครับผมโอ้โหตอนนี้ดูดไปสองร้อยกว่า โอ้โหสะอึกก็ไม่หายนะครับผม โอ้โหสะอึกด้วยอะ หมดนะครับผม เดี๋ยวไปแบบกดเองธรรมดาไปนะครับผมเนาะ แย่ bet สิบสองก็แล้วลงไป bet สิบสองก็ไม่ได้นะผมต้องกลับมาเป็น bet สิบห้าเหมือนเดิมนะครับผมเออ ขออภัยในความสะอึกนี้นะฮะโอ้โหเป็นตอนอัดคลิป เป็นตอนอัดคลิปอีก เป็นอะไรของกูวะเนี่ยเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย โอเคไปกันยาวๆนะครับผม เดี๋ยวขอทุนคืนหน่อยจะได้ไหม โอเคอีกนิดนึง โอเคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมไม่ไหวแล้วสุขภาพอุ้ย โอ้โห free spin มาอยู่ได้อยู่โอเค หืม ไอ้เหี้ยต้องไปแดกข้าวก่อนนะผมโอ้โหตอนนี้โอเคเดี๋ยวจบนี้พอเลยแล้วกันนะครับผมน้องท่านผู้ชมเนาะก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมโอ้โห free spin รอบนี้แม่งเกลือจัดนะครับผมเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะ <coughs> คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายฮะจุ๊บจุ๊บไม่ไหวจริงๆสะอึก บ๊ายบายฮะ